คุรอ่านมาพูดอะไรปลายนิ้วมือกับการรวบรวมกระดูกขึ้นมาใหม่มันจะไปเกี่ยวข้องอะไรกันใช่ไหมคือในเรื่องปลายนิ้วมือนะครับมีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งนะครับเซอร์ฟรานซิสโกนะครับได้ค้นพบเกี่ยวกับลายนิ้วมือในปี1880แแต่ค้นพบว่าลายนิ้วมือของมนุษย์แต่ละคนเนี่ยนะครับ ไม่มีใครเลยที่จะมีลายนิ้วมือเหมือนกันเขาเรยียกเปียบเลยอะเหมือนกันเปียบเลยมนุษย์แต่ละคนตั้งแต่อดีตจนกระทั่งมนุษย์ที่เกิดในปัจจุบันเด็กทารกที่เกิดในวินาทีที่เรานั่งคุยอยู่เนี่ยมีลายนิ้วมือไม่เหมือนกันเลยแม้แต่คนเดียวกับมนุษย์ทั้งหมดโลกเนี่ยเทียบแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยแม้แต่คนเดียวเป็นไปได้อย่างไรพื้นที่เล็กขนาดนี้เรียงไปนิ้วมือโดยไม่เหมือนกันเลยฟ้าแฟกก็ไม่เหมือนอีกนี่คือข้อที่หนึ่งลายนิ้วมือไม่เหมือนกันเลย สองผู้ที่จะเรียงรายนิ้วมือสมมติผมจะเรียงรายนิ้วมือของเด็กสิบคนสมมติผมทําได้แน่นอนทันทีที่ผมเรียงรายนิ้วมือของเด็กคนแรกเสร็จปุ๊บผมจะเรียงลายนิ้วมือของเด็กคนที่สองผมจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับรายนิ้วมือของคนแรกไว้แล้วว่าคนแรกเป็นอย่างนี้คนที่สองจะได้ไม่เหมือนกันคนที่สามผมจะเรียงรายนิ้วมือคนที่สามคนที่หนึ่งกับสองผมจะต้องมีความรู้ เกี่ยวกับคนที่1นึงสแล้วผมจะได้เรียงรายในมือนคนที่3ามนให้เหมือนกับคนที่คนที่1กับสองคำถามก็คือว่ามนุษย์เกิดมาบนโลกนี้ในะตั้งแต่มนุษย์อดีตอาดัมมนุษย์คนแรจกจนกระทั่งวันเด็กไม่รู้กี่แสนล้านคนเราก็ไม่รู้นะปัจจุบันในประชากร6ก0 0ล้านเ0ล้านคนเนี่ยปัจจุบันนะั่นไม่นับอดีตเป็นแสนเป็นล้านล้านคนแล้วก็แสดงว่าอาลัลลอฮ์เนี่ยเอาเรื่องการเรียงรายนิ้วมือเนี่ยนะมาพูดเกี่ยวกับการที่พระอ,องค์เนี่ย มีความสามารถที่จะให้มนุษย์ฟื้นจากความตายได้โดยไม่ผิดคนกระดูกมันจะปะปนกันยังไงกับลำจม่วอยู่ในเดินขนาดไหนลายนิ้วมืออัลลอฮ์ยังทาได้ละเอียดขนาดไหนอัลลอฮ์ยังทําให้มนุษย์คนแรกอาดัมเนี่ยและเด็กที่กดเกิดคนสุดท้ายเนี่อไรนี่ม,มือไม่เหมือนกันได้ mm hmm. บ่งถึงอะไรบ่งถึงความรอบรู้อันมหาศาลของอัลลอฮ์สุบฮานา,าวะตาลาเนื่องด้วยเหตุนี้ทาง ตำรวจเนี่ยใช้ตรงนี้เป็นหลักฐาน<ม>เป็นประโยชน์ในการจับขโมยจับผู้ร้ายจับผู้ต้องหาเนี่ยเพราะ<ม>ทิ้งลายนิ้วมือไว้ตามสถานที่ต่างๆตำรวจยังรู้ว่าเป็นใครได้ทาลายนิ้วมือมาแล้วแล้วให้มนุษย์ตายไปเป็นกระดูกเป็นอะไรเนี่ย<ม>แลวอลัลลอฮ์จะไม่รู้เหรออัลลอฮ์ใครตายไปแล้วบ้างในอดีตตายไปที่ไหนกันแล้วบ้างในเมื่อความรอบรู้ของอลัลลอฮ์ที่เกี่ยวกับลายนิ้วมือเนี่ยอลัลลอฮ์เก็บไว้หมดแล้วพระอ,องค์มีลายนิ้วมือของมนุษย์เนี่ยอยู่ณนะพระอ,องค์แล้วว่าใครเป็นลายนิ้วมืออย่างไรบ้างและเด็กที่จะเกิดต่อไปในอนาคต แสนกี่ร้อยล้านคนเนี่ยพระองค์ก็จะเรียงมาให้เหมือนกับก่อน,อนเพราะพระองค์มีความรู้ก่อนหน้านี้แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้อัลลอฮฺได้กาวเกี่ยวกับลายนิ้วมือเนี่ยเมื่อพันสี่ร้อยปีแล้วแล้วทําไมอัลลอฮฺต้องเอาลายนิ้วมือมาเจาะจงกาวเกี่ยวกับการการที่ผู้ปฏิเสธศรัทธาสงสัยว่าอัลลอฮฺะจะเรียกเรียงกระดูกจะรวบรวมกระดูกของคนที่ตายไปแล้วให้ขึ้นมาฟื้นใหม่เพื่อจะรับผลตอบแทน ความชั่วความดีอัลลอฮ์จะทาได้หรืออัลลอฮ์ก็เลยเลือกเอาลายนิ้วมือเนี่ยมาพูดเจาะจงไปเลยว่าอัลลอฮ์ยังเรียงลายนิ้วมือได้คําถามก็คือว่าคนพันสี่ร้อยปีก็กุรอ่านมาพูดอะไรายนิ้วมือกับการรวบรวมกระดูกขึ้นมาใหม่จะไปเกี่ยวข้องอะไรกันใช่ไหม้ัม,มูฮัมมัดแต่งกุรอานเองเนี่ยมูฮัมมัดเองผมว่ากับอัลลอฮ์จะรวบรวมกระดูกคนที่ตายไปแล้วได้อย่างไรก็ไม่เอาลายนิ้วมือมาในบริบทที่เกี่ยวกับการรวบรวมกระดูกคนตายไปแล้วขึ้นมาหรอกเพราะว่า,มวมาัมูฮัมมัดเองก็ไม่เห็น,กกรรอหนือิวอาา้วม เอาเรื่องการรวบรวมกระดูกคนที่ตายไปจะตายไปกี่สิบกี่ร้อยกี่แสนกี่ล้านปีก็แล้วแต่มามพนนัวเข้ากับเรื่องไร้นิ้วมือวิทยาศาสตร์สมัยใหม่พิสูจน์มาแล้วเนี่ยทำให้เราเข้าใจอายะกุอ่านองค์การนี้มากยิ่งขึ้นไม่ต้องห่วงนะครับอลัลลอฮ์สามารถที่จะทําให้เราฟื้นจากความตายมาอย่างสบายๆมันทําให้เราต้องคิดว่าในวันที่อัลลอฮ์ให้เราฟื้นจากความตายรวบรวมกระดูกเรามาเรามาจากความไม่มีอะไรเลย ผมมักจะถามคนต่างศาสนิกที่ผมไปพิสูจน์เรื่องพระเจ้าเรื่องอัลลอฮ์สองร้อยปีที่แล้วเราอยู่ที่ไหนตอบไม่ได้ว่าเราอยู่ที่ไหน200ปีที่แล้วพ่อแม่คนเราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แสดงว่าเราเป็นสิ่งที่ไม่มีมาก่อนและอัลลอฮ์ให้เรามีเราไม่มีมาก่อน<ล>เรามาสู่ความมีอัลลอฮ์ให้เราสู่ความมีและอัลลอฮ์ให้เราตายแ้วทําไมจะเป็นไปไม่ได้อัลลอฮ์สร้างให้เราจากความไม่มีมาสู่ความมีได้และทําไมอัลลอฮ์จะสร้างเราขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจากความตายไม่ได้เพื่อให้เรามารับผลตอบแทนที่เราได้ทำเอาไว้เป็นไปได้ยยิ่่่งงาาเข้ไปใหญ ในเมื่ออัลลอฮ์สร้างครั้งแรกได้แล้วทำไมอัลลอฮ์จะสร้างครั้งที่สองไม่ได้ฝากไว้ให้คิดนะครับ فَلَا قَادِرِينَ عَلَى أَنْ نُسَوِّيَ بَنَانَهُ بَلْ يُرِيدُ الْإِنسَانُ